งานที่หลายๆคนตามหานะคะแล้วก็รอคอย กันวันนี้มาที่ sabuyorder เรียบร้อยแล้วลูกค้า ไหมพรมคริสต์มาสเดี๋ยวรหัสนะคะลูกค้าขาน่าจะเป็นเอ่อ ยู เอส ศูนย์สาม นะคะถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะสำหรับตัวไหมพรมคริสต์มาสนะคะลูกค้าขานะคะอ่ะกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้ด้วยนะแม่นะใครที่อยากได้ลูกค้าเดี๋ยวรอดูรีวิวกันเลยนะคะเดี๋ยวรอดูรีวิวกันเลยงานตามหางานแลงานเขาเรียกว่า งานปักงานถักมือนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันลูกค้านะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันลูกค้าขานะคะป้ายที่น้องจะเปิดนะคะเป็นป้ายสิงโตเนาะลูกค้างานก็คือค้าป้ายมาลูกค้าจ๋างานคือค้าป้ายมาเลยนะคะแต่ว่าป้ายที่เราจะจะรีวิวอยู่นี้จะเป็นป้ายสิงโตตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นป้ายสิงโตตัวนี้เนาะมาเลยลูกค้า นะคะมาเลยมาเลยลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยวเริ่มเปิด test งานแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด test งานโอ้โห
โอ้โห ตัวแรกมา
โอ้โห
น่ารักมากนิ่ม
งานงานโคตรสะอาดเลยอะลูกค้าอันนี้ไม่ไม่ตอแหลนะคือสะอาดจริงดูสีขาวแล้วดูลม
ลมแรง
ลมแรงมากลูกค้าอันนี้งานสะอาดจริงให้ไอพิงซูมใกล้ๆอันนี้คือไม่ไม่ไม่ตอแหลไม่หลอกลวงลูกค้าแน่นอนคืองานสะอาดจริงๆนะคะ งานฉ่ำงานฉ่ำเดี๋ยวนี้เปิดให้สองก้อนนะคะรีวิวมีส่วนลดให้นะคะลูกค้าค่ะรีวิวมีส่วนลดให้น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบไหมรีวิวส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ร้อย
สามร้อยหรอ สามร้อยใช่ไหมคะรีวิวส่วนลดสามร้อยอุ๊ยลูกค้าเท่าลูกใหญ่เลยนะลูกค้าจ๋ามานะคะเหมือนเดิมแบบกั๊กแบบพาหน้าแบบสวมหัวแบบสเวตเตอร์แบบเสื้อคลุมนะคะ
ใครอยากได้แนวสเวตเตอร์
ไหมพรมคริสต์มาสเออ
ออกเหมือนกัน
นะคะงานลายเทศกงเทศกาลนะคะลูกค้าขาเนาะมีออกหมดเลยนี่ ดูเธออุ้ยลูกค้าเสื้อคลุม
สวยมาก
นะคะ น่ารักน่ารักลูกค้าดูงานดูงานกันดูงานกันลูกค้าขาสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีกรมลายแบบว่าคริสต์มาสเนาะลาย snow นะคะลูกค้าอู้สวยมากเลยลูกค้า
โอ้โห
นี่ แอดพิงกำลังจะโชว์งานแล
เอาของกระดุมเลย
แอดพิงกำลังจะโชว์งานแลไม่รู้ว่าแอดมินตอนนี้ปักหมุดราคาให้หรือยัง
เรียบร้อย
สี่สิบห้ากิโลราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแม่และนี่งานแล
สวยมาก
งานที่หลายๆคนรอคอยลอยคอกันมานี่
ปล่อยสามร้อยห้าสิบ
นี่นะคะแบบนี้นะ ห้าห้า ห้าเก้าได้เลยลูกค้าไซส์ใหญ่ไซส์ดีแล้วงานตามหา เนี่ยขายใน ไอ จี ได้เลยลูกค้า หนูเห็นนะ
น้องวัว
มีแม่ค้าท่านหนึ่ง ประมูลงานคริสต์มาสตัวละประมาณ สองสามพันอะแบบเนี้ยลูกค้ามันหายากมากนะคะใครได้แบบนี้ไปคือคุ้มนะคะลูกค้าขาแบบเนี้ยเขาจะมีให้ลุ้นนะเขาจะไม่มีแบบนี้อัดก้อนทั้งกระสอบนะคะลูกค้าจะไม่มีเนาะลูกค้าต้องลุ้นเลยเนี่ยน่ารักมากแบบสเวตเตอร์สวมหัวเนาะแบบแนวผ่าหน้า
และมี
นะคะ
พี่ต้นฝนต้นฝนรับกระสอบรีวิวค่ะ
โอเคได้ค่ะอ่ะรีวิวโซเอาค่ะเดี๋ยวขอนี้ให้พี่ต้นฝนแคปเลย
ใช่ไหม พี่พี่พี่ต้นฝนรับลูกรีวิวใช่ไหมคะพี่ต้นฝนดันหนึ่งให้หน่อยหรือว่าเอาเป็นลูกใหม่นะคะถ้าเกิดพี่ต้นฝนรับเป็นลูกใหม่นะคะก็จะเป็นพี่
ใช่ไหมจ๊ะ
เจริญใช่ไหมน้องอ่านชื่อถูกไหม เอ็น แซด Shop นะคะ เอ็น ซี Shop นะก็จะรอรับรีวิวต่อ
รับรีวิวแจ้งรับรีวิวได้เลยแม่
โอเคค่ะพี่ต้นฝนรับลูกรีวิวลดสามร้อย
ได้ เลยได้เลยพี่ต้นฝนขอบพระคุณค่ะนี่เดี๋ยวหนูเปิดรีวิวให้อีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวมีเปิดอีกนะที่
นะคะ
เอ็นซี
โอ้ลูกค้า
Shop นะคะเดี๋ยวรอ F ลูกต่อไปได้
สวยมากลูกค้าจ๋านี่นะคะให้ดู detail ให้ดูแบบว่างานใกล้ๆงานถักมืออู้ลูกค้า
อันนี้งานถักมือเลยเนาะน้องแนนเนาะพวกงานทำมืออะ อัพปีกตัวสามร้อยกว่าลูกค้าโอ้โห
งานโอเคนะงานโอเคงานสะอาดเลยลูกค้าเนี่ยดูจากเนื้อผ้าใหม่สะอาดขุยน้อยแล้วก็ไม่มีฝุ่นเลยลูกค้านะคะไม่มีฝุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดงานให้ดูอีกหนึ่งก้อนวันนี้จะเทสให้ดูสองก้อนลูกค้านะคะตัวนี้ค้าไซส์เลยนะคะลูกค้าอาจจะมีไซส์แบบเด็กๆเนาะติดไปด้วยลูกค้า
สกา
นะคะ เสื้อกา
ได้ประมาณกี่ตัวจ้ะน้องแนน
ประมาณหนึ่งร้อย ร้อยยี่ประมาณนี้ลูกค้าร้อยร้อยยี่ถ้าบางตัวอัดผ้าเบาๆหน่อยก็อาจจะไปร้อยห้าประมาณนี้นะลูกค้าประมาณนี้เนาะแต่ไซส์แต่ทรงสวยลูกค้าเนี่ยเขาจะมีพวกลายที่เป็นเทศกาลแบบนี้ด้วยนะลูกค้าอันนี้ทำความเข้าใจ ด้วยกันนะอาจจะมีพวกลายเทศกาลแบบนี้ไปด้วยนะคะรีวิวโซเอาแล้วนะแม่นะรีวิวโซเอาแล้วนะใครอยากได้ลูกใหม่จัดเลยลูกค้าสี่สิบห้ากิโล ห้าพันห้าร้อย ราคานี้ไม่มีที่ไหนมีแล้วนะคะลูกค้าปกติราคาหกห้าเจ็ดห้าอันนี้ไปเช็คราคามาเรียบร้อยแล้ว
หรือบางที่ก็อาจจะห้าห้าแต่ว่าจะได้ป้ายสวยเท่าเราไหม
นะคะ ใช
เอ่อ
บางที่อาจจะขายกันแต่ว่าป้ายอาจจะ ขี้เหร่นะคะอาจขี้เหร่นะคะอาจจะไม่ได้ว้าวเท่านี้นะคะลูกค้า
พี่ต้นฝนแคปแล้วดันหนึ่งแล้วทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่เลยจ้า
ส่วนใครจะรับเป็นกระสอบใหม่ลูกค้าแคปไลฟ์สดแล้วทักหาได้เลยคริสต์มาส ต้องบอกว่าล็อตนี้ล็อตเดียวแล้วนะ
ใช่แล้วนะคะ
เหมามาหมดแล้วลูกค้าปีนี้หายากมากจริงๆราคาห้าพันห้าร้อย
ร้อยยี่สิบก้อนนะคะลูกค้า หมดแล้ว
บาทค่ะแม่สี่สิบห้ากิโล ห้าพันห้าร้อย ไหมพรมคริสต์มาสปีนี้บอกเลยหาโคตรยาก
มันราคามันสูงลูกค้าตอนนี้เขาแบบขายกัน
เดี๋ยวสิ้นปีนะลูกค้าจะเห็นคริสต์มาสราคาหกพันกว่า
ทำราคา ใช
จากห่ลายๆที่แน่นอน
นะคะ
ปีนี้
ไม่มีจะหาห้าพันไม่เจอเลยปลายปีอะ
ปีนี้หาห้าพัน ไม่เจอแน่นอนอันเนี้ยการันตีเลยสอหากันมาทั้งปี
บอกเลย ปีนี้ราคามาแรงนะลูกค้านะคะเพราะ
นะคะ
ปีนู้นนะปีโควิดเราได้มาประมาณกี่ลูกอ่ะห้าร้อยได้มั้ง
ฉะนั้นอะ รีบเลย
หมดแล้ว
ปีนี้แค่ร้อยสิบแค่นั้นเอง
นะคะ
เนี่ย
โอ้โห
กั๊กงานถักอีกแล้ว
โคตรสวย
กั๊กงานถักอีกแล้วงานสวยมากสวยน้อยงานแรงานอะไรพวกนี้ลูกค้าต้องไปลุ้นเอานะ
ลมแรงมาก
ต้องไปลุ้นเอาในกระสอบนะคะลูกค้า
ดูดิสีเขียวโคตรสวยเลย
ปกติถ้าเขาขายกันนะถ้าเป็น basic basic ก็ตัวละร้อยร้อยห้าสิบได้เลยลูกค้า
ใช่โหลมแรงจริง
นะถ้าตัวไหนที่เป็นงานแบบว่าเทพๆหน่อยก็ไปประมูลขายได้เลยนะคะลูกค้าเนี่ยต่ำๆก็สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยไปจนถึงตัวละพันห้า สองพันก็มีลูกค้านะคะตัวนี้งานทำมือมันจะหายากนิดนึงนะคะลูกค้าขาแต่ว่ากระสอบนี้มีออกแล้วนะมีออกนะเดี๋ยวพาไปดูกระสอบถัดไป
คริสต์มาส คริสต์มาสแล้วปกติจะได้อยู่ประมาณร้อยตัวค่ะพี่นะร้อยตัว
ประมาณนี้เลย
เอ่อมีประมาณแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าจนเฉลี่ยประมาณร้อยค่ะพี่นะคะมีแบบร้อยขึ้นร้อยสิบอะไรเงี้ยก็มีนะนะคะประมาณนี้อยู่ประมาณนี้คริสต์มาสเพราะว่ามันจะมี
ผ้ามันหนักนะ
มันจะมีทั้งสเวตเตอร์เนาะมีแนวคาร์ดิแกนเสื้อคลุมกระดุมหน้ามีเสื้อกั๊กปนไปด้วยนะคะ rate จะอยู่ประมาณนี้เก้าสิบร้อยหนึ่งบวกลบประมาณนี้นะคะ
อย่างตัวนี้ก็น่าจะโลนึง
สวยมาก
ตัวนี้ก็น่าจะหนึ่งกิโลนะคะสวยจริงลูกค้า สวยจริงสวยจริงและไซส์ดีด้วยนะคะไซส์ดีเลยนะคะลูกค้าขาอุ้ยอุ้ยน้องแม
อุ้ยเท่ อันนี้โคตรสวยเลย
ว เอ้ยน้องแมวน่ารักอ่ะนี่ลูกค้านะคะ
อันนี้ลูกแรกอันนี้ลูกแรก
ไหมพรมแบบหนาแบบบางก็คือค้ามาเลยเนี่ยชอบตรงที่มันรวมทุกอย่างเลยสเวตเตอร์งานกั๊กเสื้อคลุมนะคะลูกค้าแบบ mini dress ก็มีนะแบบสไตล์ mini dress ก็มีเนี้ย
อันนี้สกั๊ก
เอามาแบบ ลูกค้าดูดิ สวยมาก ห้าพันห้าร้อย ราคานี้น่าลงทุนน่าซื้อนะคะลูกค้านะคะตัวนี้ทำราคาทำกำไรแน่นอนงานลูกเล่นลูกใจทุกเพียบนะคะเนี่ย ลูกเล่นลูกใจเพียบลูกค้างานปงงานปักอะไรใดๆนะคะมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก้อนนะคะลูกค้าใครอยาก อยากได้ราคาส่งราคาพิเศษก็ทักแชทมาราคาลงได้นิดๆหน่อยๆนะคะลูกค้าค่ะ
แจ้งราคาอีกรอบจ้าน้องแนน
ได้ค่ะ ลูกค้าอู้แป๊บนึงนะ ลูกค้าจ๋า อาทิมจ๋า สี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้าขามีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก้อนนะคะหมดแล้วหมดเลยสี่สิบห้ากิโลปล่อยให้ในราคาเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะแม่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย เลยนะคะลูกค้าจ๋า นะช่วงปลายปีไม่มีราคานี้แน่นอนนะคะอาจจะโดดไปถึง หกเจ็ดพัน เลยนะคะลูกค้าเพราะว่างานฮิตมากลมแรงนิดนึงนะลูกค้าตอนนี้หน้าโกดังคือลมแรงมากนะคะด้านหลังก็คือบรรยากาศกำลังลงนะคะกำลังลงคริสต์มาส อุ้ยเห็น Star Wars นี่มีมีแบรนด์ Star Wars ด้วยลูกค้า พวกงานป้ายงานแลอะไรพวกนี้ลูกค้าไปลุ้นได้ในกระสอบเลยนะไปลุ้นได้ในกระสอบเลยนี่ค่ะ
ปาร์ตี้
ป้าย Star Wars นะคะ อุ้ยมันน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักรวมหมดเลยลูกค้ารวมมิตรรวม ทุกอย่างที่แบบเป็นงานคริสต์มาสเลยเนาะลายเทศกาลเทศกาลสีสันอย่างเงี้ยค่ะ
แหม
มาหมดเลยนะคะ
ปาร์ตี้
หนึ่งกระสอบก็ประมาณ
เย้
ร้อยร้อยสิบร้อยยี่ประมาณนี้ลูกค้านะคะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะลูกค้าสำหรับกระสอบนี้นะคะมีลูกค้า ซี เอฟ ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาไปที่กระสอบที่สองกันค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกระสอบสองกันเนาะไป กระสอบสองนะคะลูกค้าขามาต่อเลยนะคะเดี๋ยวจะ test งานให้เดี๋ยว test งานให้ดู